สวัสดีครับณัฏฐกิตติ์กับสวนหลังบ้านนะครับ มื้อนี้สิมาบอกวิธี แก้ เรื่องฝรั่งกิมจูนะครับ พวกฝรั่งนะครับที่เป็นโรค รากปมนะครับ เป็นใบราสนิมนะครับ มื้อนี้สิบอกวิธีนะครับ มีวิธีมาบอกนะครับ ก็คือ มีปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยแล้วก็จุลินทรีย์แล้วก็ น้ำส้มควันไม้นะครับ สามอย่างนะครับ เอามาผสมคลุกเข้ากันนะครับ แล้วก็ รดเท บริเวณพื้น เงามันนะครับ พื้นเงามัน ให้ทั่วนะครับ ทำแบบนี้สามครั้งนะครับ อาทิตย์หนึ่งทำเทื่อหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าสองอาทิตย์ทำเทื่อหนึ่งก็ได้ ให้ให้ครบสามครั้งนะครับ ก็ ต้นฝรั่งก็จะหายนะครับ บ่ต้องไปตัดต้นฝรั่งทิ้งหรือว่าไปรื้อทิ้งนะครับ ณัฏฐกิตติ์ก็จะมาบอกวิธีนะครับ ว่าแก้ไขแบบใดนะครับ เดี๋ยวจะให้ พี่น้องเขาไปเบิ่งนะครับ ว่ามันหายจริงบ่ครับ ณัฏฐกิตติ์ได้ทดลองทำเบิ่งแล้วนะครับ ปรากฏว่าหายจริงนะครับ บ่ต้องไปตัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆนะครับ นี่นะครับ เริ่มหายนะครับ ที่เป็นรากปมนะครับ เขารากปมจิบ่แตกยอดเลยนะครับ ช่วงฤดูฝนนะครับ จิจิเป็นโรคหลาย นะครับ พวกโรครากปมรากปมก็คือพวก เอ่อ ใส้เดือนฝอยนะครับ ตัวเล็กน้อย ถ้าเปรียบกับคนเราก็ ว่าเป็นพยาธินะครับ คนเป็นพยาธิก็จะหยุดการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้คือใส่วิธีแก้ไขไปแล้วนะครับ อันนี้ผ่านไป เดือนกว่าๆนะครับ เขาก็จะเริ่มแตกยอดออกมาใหม่ ก็จะเป็นใบเขียวนะครับ ใบจะเขียวนะครับ นี่นะครับ ใบเขาจะเขียวนะครับ ก้อนแรกก็จะเป็นใบเหลืองๆแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่แบบนี้นะครับ เขาจะเป็นใบเหลืองๆนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง จะบังหน่อยหนึ่ง เป็นใบเหลืองๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใบเหลืองๆแบบ จะเหลืองบ่แตกยอดเลยนะครับ เป็นสามสี่เดือนเลยนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ นี่จะเป็นแถว แถวของฝรั่ง กิมจูแถวนี้นะครับ สองต้นนั่นก็เกือบบ่รอดนะครับ เพราะว่าก็เริ่มใบเหลืองก็เลยเอา ทำวิธีนี้แหละครับ มาลดก่อนนะครับ ก็เลยหยุด หยุดใบเหลืองได้นะครับ นี่นะครับ เป็นทั้งแถบเลย ทั้งแถวเลยนะครับ เป็นทั้งแถวเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นน้อยๆทั้งแถวเลยนะครับ เป็นต้นน้อยๆทั้งแถวเลยนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นด้วยกันนะครับ มันก็จะล่ามนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนนะครับ ใส่เดือนฝอยก็จะล่าม ล่ามไปจับพวกหากฝรั่งกิมจูนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแถวเป็นต้นน้อยๆนะครับ แต่ว่าเบิ่งแถวอื่นนะครับจะเป็นมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่า ใส่เดือนฝอยมันมาทำการ กัดกินมาอาศัยอยู่กับรากนะครับรากฝรั่งกิมจูก็เลยทำให้หยุดการเจริญเติบโต นี่นะครับ เป็นแถวเลยนะครับ ก็จะพามาเบิ่งวิธีผสม น้ำนะครับ ว่าสัดส่วนเท่าใดนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ สิบกรัมนะครับ นี่คือสิบกรัมนะครับ ปุ๋ยสิบกรัม สิบกรัมครับ ต่อน้ำ ต่อน้ำสิบลิตรเด้อครับ นี่นะครับ อันนี้น้ำส้มควันไม้นะครับ นี่น้ำส้มควันไม้ ก็ใส่ไปสอง ใส่ไปสองฝานะครับ สองฝานะ จุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์นะครับ ใส่ไปหาฝานะครับ สอง สาม สี่ ห้านะครับ คนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เทใส่บัวนะครับ แล้วก็รด ก็เหงามันนะครับ บัวนะครับ แล้วก็รดกับเหงามันนะครับ ให้ทั่วนะครับ ให้ชุ่มนะครับ ครับ ทำแบบนี้นะครับ สามครั้งนะครับ ทำจั่งใดก็ได้ให้ ให้มันครบสามครั้งนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ยอดเขาจะแตกยอดออกมาใหม่ก็จะเป็นใบเขียวเหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้ได้ผลนะครับ วิธี รักษา โรคของฝรั่งนะครับ โรครากปมนะครับ ใบ เป็นน้ำค้างสนิมนี่นะครับ น้ำค้างมันตกลงมามันก็จะมีเชื้อรานะครับ เป็นสนิมนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ก็จะเห็นผลนะครับ คือแตกยอดออกมาใหม่ แบบนี้นะครับเนี่ย แตกยอดออกมาใหม่ อันนี้คือใบเก่าเขา เขาจะบ่แตกออกมาเลยนะครับ ที่เป็นเหลืองๆนะครับ อันนี้คือ ยอดใหม่เขานะครับ ครับ ขอบคุณครับ